แสดงความยินดีด้วยนะคะ เขาเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตค่ะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลย ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่อยู่ในช่วงเวลาของการเลือกนะคะ หรือการตัดสินใจ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิต ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณกับเขาน่าจะมีบุญสัมพันธ์กัน หรือว่าอาจจะเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมา พลังงานความรัก พลังงานความรู้สึกดีๆ มันดึงดูดกันและกันมากๆนะคะ มีโอกาสว่าน่าจะเคยผูกดวงหรือว่า ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลอะไรต่อกันมาทำให้ความรักความรู้สึกดีๆ มีต่อกันค่อนข้างมาก เขาจะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตค่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ โอ้โห ต้องบอกเลย งานเฉลิมฉลอง งานมงคลนะ ความสุข ความสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน คุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก เขาจะเลือกคุณและตัดสินใจเลือกคุณเป็นคู่ชีวิต เพราะเขารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่ดีที่สุด และเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาค่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแม้ว่าความรักของคุณจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะอาจจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะมีบุคคลที่3 4 5อะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้แต่ต้องบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ถูกเลือก คุณจะเป็นคนที่ถูกเลือก เขาจะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตถึงแม้ว่าจะมี นะเขาเรียกว่า ศัตรูหัวใจศัตรูความรักนะมีคู่แข่งจะเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยว่ายังไงก็แพ้รักแท้อย่างคุณค่ะ นะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณต้องบอกเลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ายิ่งมีปัญหาอุปสรรคนะในเรื่องของความรัก ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะที่ผ่านมานะที่ผ่านกันมาหรือว่าณปัจจุบันที่เจออยู่มันยิ่งทำให้เขา ยิ่งเข้าใจตัวเองยิ่งรับรู้ว่าคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะคือคุณ และความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะเคยเจอความรักที่ไม่โอเคไม่ดีมาโดยตลอดชีวิตมีอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นไปดังใจมากมายนะมีอะไรที่ มันไม่ happy ไม่มีความสุขหรือความรู้สึกของเขาไม่ถูกเติมเต็มเลยนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ตัวคุณเองนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าอยู่เคียงข้างเขาเข้าใจเขานะหรือว่าให้กำลังใจเขาได้ดีแม้คุณไม่ต้องพูดอะไรแต่เขารู้สึกได้รับพลังงานดีๆจากคุณสิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆคุณคือคนที่เขารู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตอยากจะฝากชีวิตไว้กับคุณนะและเขาก็จะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตด้วยค่ะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะขอดูพลังงานสุดท้ายหน่อยว่าไพ่จะบอกอะไร ช่วงเวลานี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างครุกรุ่นมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะหรือความรักของคุณกับเขาก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยใกล้จบสิ้นแล้วนะถ้ามีปัญหาอุปสรรคอยู่มีศัตรูมีข้อจำกัดมีข้อขัดขวางมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักติดติดขัดขัดคุกคุกขักขักและไปไม่ได้ต้องบอกเลยใกล้จบและปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ปัญหาความสัมพันธ์เหล่านี้ใกล้จบแล้วเพราะว่าเขาตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตยินดีด้วยนะคะ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยค่ะ